คลิปนะ วิธีใส่ ใช่แล้วค่ะ เวลาลูกค้าใส่เวลาดึงเราต้องเอามือเข้าไปรับเขาอย่างเงี้ยถูกแล้ว แล้วก็ปล่อย แล้วก็ดึงช่วงที่มันเป็นตรงนี้ออกมา ใช่ คือช่วงไหนที่มันเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่เราต้องเราต้องพยายามแยกเขาใช่ค่ะ พอตอนจะดึงเราต้องพับหัวที่มันขยุ่มกันอยู่พับลงนะคะ ลูกค้า โอเค โอเค แค่นี้ถือว่าแค่นี้ก็ก็ไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณแม่ลุกขึ้นยืนหนูจะจับดึงให้เพราะว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงใส่ตรงนี้ก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะไม่เห็นว่าเราสามารถดึงได้แรงแค่ไหน ลูกค้าไม่ต้องกลัวขาดนะคะ เพราะว่าถุงน่องนี้มันรับประกันการขาดง่ายอยู่แล้วค่ะ ถุงน่องของยี่ห้อBOBVOYAGEนี่รับประกันการขาดง่ายอยู่แล้วนะคะ หมายถึงยี่ห้อBOBVOYAGEของที่ทางร้านเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ โอเค ทีนี้เราก็ลุกขึ้นยืนค่ะ เสร็จแล้วจำนวนนี้เสร็จแล้วค่ะคุณแม่
เดี๋ยวแป๊บนึง ดึงอีกนิดนึงก่อน
มันจะมีล็อกตรงนี้ไว้อยู่ใต้เข่า หรือไว้ที่เท่าเข่าก็ได้ ใส่ถึงเอวแล้วก็จัดทีนี้
โอเค
ลุกขึ้นยืนเดี๋ยวหนูช่วยจัด เผื่อลูกค้าจะได้มองเห็นง่ายๆ โอเค ดึงข้างหน้าค่ะแม่ แม่ดึงกางเกงค่ะ ใช่ ดึงมาถึงพุงเลยนะคะ ใช่แล้ว พอถึงตรงนี้ เราค่อยมาจัดตรงนี้ค่ะ แม่หันข้างเหมือนเดิม เพราะว่าเดี๋ยวนุชช่วยทำให้ พอมันจะเป็นก้อนอย่างนี้นะคะ เราก็จับดึงเห็นไหม กระชากเลยค่ะ เนี่ยกระชากเลย อย่าถูเข้าไปหาเนื้อเรานะคะ ให้กระชากออกมา เพื่อที่จะไม่ให้โดนเนื้อ อย่าให้เขาใสหรือสีไปกับเนื้อ ให้เขาอยู่ข้างอ้อมเนื้อเรา ด้านหลังเหมือนกัน ตรงนี้ก็กระชากค่ะ กระชากเลย กระชากเลย ไม่ต้องกลัวขาดนะคะ แม่ตาไม่ต้องตาม หนูอาจจะดึงแรงหนูโดนแม่ปลิวมากับที่ นี่ ไม่ต้องกลัวขาด ถ้าถ้าถูไปกับเนื้อมันจะไม่ไปนะคะ ต้องดึงออกค่ะ เนี่ยต้องดึงออกอย่างนี้ค่ะ นี่เลย ส่วนข้างหน้าพยายามให้เขา เห็นไหมคะ เป้าตรงเนี้ย เราต้องมีกางเกงซัมมิทสเตย์ เพราะว่าเป้ามันจะหย่อน ดังนั้นเราต้องดึงทุกตัวเนี่ยให้เข้าขาหนีบ คือเข้าวินตรงนี้เลย นี่นะคะ นี่ นี่ ดึงเพื่อให้เข้ามาอยู่ข้างหน้าตรงนี้ช่องขาหนีบนะคะ แล้วก็ถุงน่องออกแบบมาเพื่อ อ่า ถุงน่องออกแบบมาเพื่อห่อตัวอยู่แล้ว เป็นเฝือกอ่อนอยู่แล้ว ออกแบบมาเพื่อให้มันเป็น bodysuit อยู่แล้ว ลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่มีงบเหลือ ไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงว่าจำเป็นต้องซื้อ bodysuit ไหม ไม่จำเป็นนะคะ เว้นแต่ว่าท่านไหนที่มีงบเหลือมากๆ อย่างเงี้ยก็ใส่แค่นี้ก็ได้ เข้าไปข้างในหรือยัง ยังไม่เข้า อ๋อ ด้าน ตรงนี้เดี๋ยวพี่จับให้ ด้านขาหนีบแล้วก็ต้องดึงให้มันชิดค่ะ เพราะว่าเรื่องขาหนีบด้านในสำคัญที่สุด ต้องให้ชิดขาหนีบไม่งั้นเป้ากางเกงจะแตก นี่นะคะ ขาหนีบด้านในต้องให้ชิดนะคะ ขาหนีบของถุงน่องต้องให้ชิด ไม่งั้นกางเกงถุงน่องจะขาดง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย เวลาลูกค้าไม่ชอบก็ หรือนี่ตัวนี้วันนี้แม่ใส่อะไรมั่งเนี่ย ใส่โซโบลินเนาะ อ่ะ
ค่ะ
ลองเอาโซโบลินให้ลูกค้าดูว่าแม่ใส่แล้วเป็นยังไงออกข้างนอกก็ได้ จ้ะ โอเค ไหนจัดเป็นหุ่นให้ดูสิ แม่หุ่นสวยแค่ไหน โอเค หันหน้ามา โอ้ย คุณยายนี่ คุณยายเต้าพันล้านจริงๆเลยคุณยายนี่ เนี่ย ตรงนี้ไม่ให้หย่อนนะคะ เราต้องชิดให้หมดเลย ต้องให้เข้าเข้าขาหนีบตรงนี้ เวลานั่งจะได้ไม่รู้สึกว่ามันจะต้องแตก ค่ะ เต้าอลังการงานช้างมากค่ะ <laughs> โอ้ย คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้ว บอกประชาชนสิ
ย่างเจ็ดสิบหกค่ะ
ยังเจ็ดสิบหก ทานข้าวกับอะไร ทำไมถึงสวยอย่างนี้
ออกกำลังกายแล้วก็ใส่ถุงสุขภาพเป็นประจำ
เวลาแม่ออกกำลังกายแม่ใส่อะไรบ้าง แล้วแต่อารมณ์ใช่ไหม
แล้วแต่อารมณ์บางครั้งก็ใส่ถุงเท้าอย่างเดียวบางครั้งก็ใส่ถุงน่องเพื่อให้มันกระชับเวลาเราเดิน
อ่าฮะ ค่ะ
จะทำให้มีความรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยทรงตัวได้
อืม
สบาย จะไม่เดินอ่าเซสเปะสปะ เพราะว่าการที่มีไอตัวนี้เข้าเหมือนเข้าเฝือกตัวนะคะ
ค่ะ
เวลาเดินก็สบาย
ลูกค้า
ทำให้เราเราทำให้เราร่างกายแบบหุ่นเราจะตรง
อ่าฮะ
มันจะไม่คดนี่คือข้อดี
แล้วแต่ก่อนแม่ก็เดี้ยง
ใช่เดินเดินนี่จะเอียงเหมือนเหมือนคน เหมือนคนเมาเหล้าประมาณนั้นเอียงเอียงนิดนิด
ใช่ใช่ใช่
แบบเดินเอียงอย่างนี้นะคะไปอย่างเงี้ยทุกวันนี้เดิน เดินแบบถ้าใส่หมวก
มีแต่คนว่าแม่เมาเหล้า
เออเดินเดินมันเหมือนเหมือนเราไม่มีไม่มีการรับน้ำหนักทรงตัวไม่ได้
ใช่
ทุกวันนี้เดินตรง ไปเที่ยวต่างประเทศเด็กๆเดินตามไม่ทันแล้วค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าเราออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็ใส่อันนี้แล้วก็ใส่ถุง
จน ไกด์ต้องมาขอถุงน่องใส่ถุงน่องบอมโบยาร์ด
แล้วเราใส่ถุงถุงน่องเดินพวกนั้นไม่ใส่เพราะว่า เป็นคนที่ยังไม่เคยใช้ก็เดินสู้เราไม่ได้เลยค่ะ
อืมแต่ว่าแต่ว่าตอนที่ไปไปเมืองนอกเที่ยวนั้นแม่ใส่ถุงเท้าทับด้วยเพราะแม่กลัวปวดขามันหนาวด้วย
ใช่ ก็เลยสบายมันใส่ถุงเท้าด้วยอีกชั้นหนึ่ง
แม่ลองหันหลังให้ลูกค้าดูซิว่าเสื้อในโซโบลินเนี่ย ใครใส่ให้แม่คะ
ใส่เองค่ะ
ทำไมทุกค้าบอกว่ามันใส่ยากลูกค้าบางคนถามมันมีตะขอใส่ยังไงเขาคิดไม่ออกว่าใส่ยังไง
อ๋อวิธีใส่นะคะอย่าไปใส่ตะขอเองค่ะ ก่อนจะใส่ติดตะขอให้เรียบร้อยก่อนแล้วสวมเหมือนเราสวม เสื้อธรรมดาค่ะ
ดึงจากข้างล่างใช่ไหมคะ
ดึงจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนไม่ต้องให้ไม่ต้องมาให้มีใครมา ติดตะขอให้ค่ะอันนี้ไม่ใช่เสื้ออ้อนสามีใส่เองได้
อ่าไม่มีสามีก็ใส่ได้
ไม่มีสามีก็ใส่ได้ใส่สบายมากค่ะ
ลูกค้าหลาย มีคนถามกี้นะว่าแล้วจะติดยังไงแขนมันจะไปไหมก็คือ
เออ
แม่เนี้ยใส่เสร็จเรียบร้อยแม่ก็ดึงจากข้างล่างขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใส่ติดตะขอให้ครบก่อนแล้วค่อยดึง
มงลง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 
แล้วค่อยดึงขึ้นค่ะก็ใส่
แค่นั้นเอง
จ้าใส่สบายมากค่ะ
แม่ชอบเสื้อในโซเบอรินเพราะอะไร
โอ้ชอบมากเพราะว่าเสื้อในซูเบอรินเนี่ย อ่าคับเขาจะพอดีเราจะ อ่าคับจะเป็น C A B อะไรก็แล้วแต่พอใส่เข้าไปมันจะพอดีหมดไม่ทราบว่าเขาดีไซน์แบบแบบไหน
อืม อืม
ใส่จะพอดีหมดเลยแล้วก็สามารถกวาดเอาเนื้อข้างๆมารวมได้ อ่าเด็กเด็กๆบางคนนี่จะมีมีมีนมเต้าเต้าเต้านี้
เต้าเล็กเต้าเล็ก
เต้าเล็กของเรานี่จะไม่มีเพราะใส่มานานมาก
เออแต่จริงๆแม่ออกกำลังกายตรงนี้แม่ไม่ห้อยเนาะ แม่ไม่ห้อยเนาะ
ก็เดี๋ยวตอนนี้ อาเทรนเนอร์เขาให้ให้คำกระชับ
อ๋อ
ทำให้กระชับอยู่ตอนนี้เขาบอกว่า เริ่มกระชับได้แล้วเพราะว่าเดินได้ปีกว่าๆปีกับสองเดือนแล้วค่ะ
ค่ะแม่จะฝากอะไรถึงคนที่ไม่กล้าใส่ถุงน่องบองโบยาร์ดไหม
ก็ อ๋อถุงน่องบองบองโวยานนะคะข้อดีของเขาคือ หนึ่ง ดึงได้แบบชนิดที่ว่าไม่ต้องกลัวขาด สองมันกระชับเหมือนเราเข้าเฝือก เวลาเราใส่แล้วเนี่ยบางครั้งถ้าช่วงไหนที่เรายกของหนักๆเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบนั่งอยู่เฉยๆชอบออกทำนู่นทำนี่ยกของหนัก ทีนี้ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราวันนั้นเราใช้กำลังเราเยอะในการยกของจะทำให้เราปวดที่เอวเราก็จะใส่ถุงเท้านอน พอตื่นขึ้นมาเนี่ยตัวเราจะเบาสบายเหมือนเราได้ถูกนวดเป็นชั่วโมงชั่วโมง เราจะมีความรู้สึกว่า กล้ามเนื้อเราไม่มีการปวดไม่มีการเป็นตะคริว กลางคืนจะไม่มีตะคริวค่ะ แต่จะมีอันนึงที่เราควรจะต้องระวังคืออยากให้ถุงเท้าเราอยู่นาน เราก็ใส่ถุงเท้าธรรมดารัดพื้นรัดข้างล่าง
เท้าตัวนี้
เพื่อไม่ให้พื้นเราไปถูกับ
ใช่
พวก ถุงเท้าเราไปถูกับพื้นอะไรประมาณนั้นนะคะ
อืม
คือดูแลเขาเขาจะได้อยู่กับเรานานๆ เราจะได้ใช้นานๆ ที่ที่ใช้เนี่ยบางคู่เนี่ย ตั้งหลายปีจนจำไม่ได้ว่าใส่เมื่อไหร่ เพราะมันทนมากค่ะ
อืม
มันคุ้มมันคุ้มคุ้มงาน ปีนี้ก็เจ็ดสิบหกแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเอง ไม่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 นับอายุเลยค่ะ
อืม
เพราะว่ามันแข็งแรงเหมือนเดิม ค่ะ สบายมาก อยากให้ทุกคนใส่นะคะ ถ้าเป็นไปได้เพราะเราอายุมากแล้ว ตัวนี้จะช่วยการหมุนเวียนของเลือดเรา จะดีมากค่ะ
ทุก ทุง
ต่อให้คุณ ทำอะไรก็ช่างมันจะไม่เหนื่อย อย่างดิฉันเนี่ย กวาดบ้านถูบ้านซักผ้ารีดผ้าเองหมด เพราะเป็นคนที่
อือฮึ
ออกกำลังกายแล้วช่วยตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นว่า เออต้องพาเดินอย่างงู้นอย่างนี้ อันนี้อยากให้ทุกคนลองใช้ดูค่ะ ตอนแรกถ้ายังไม่กล้าใช้ก็ เอาว่านั่นใช้ใช้แบบเบื้องต้นสักชุดหนึ่งก่อน แต่ดิฉันเนี่ยใส่บองโมยัสแล้วยังใส่กางเกง ชั้นในอีกนะคะ เพราะว่า มันจะทำให้ตัวเราทั้งวันเวลาไปทำงานเนี่ย อยู่ทั้งวันนี่จะไม่เมื่อยจะไม่ปวดขานี่ค่ะ กางเกงเนี่ยช่วยได้อีก
กางเกงสเตย์ซัมมิตอันนี้
เป็นกางเกงสเตย์ซัมมิตค่ะ
บ้านเรามือสองใส่ทั้งบ้าน
ค่ะ เพราะว่าของโซบลีนก็ไม่มีกางเกงตัวนี้เราก็เลย เอาตัวนี้มาใส่
ต่อให้มีแม่ก็ติดกางเกงซัมมิตแม่ชอบ
ใช่แต่ มันชอบต่อให้เขามีเราก็ใส่ ใส่แล้วจะมีความรู้สึกสบายมาก
มันใช้กับชีวิตประจำวันได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ทีนี้อ่า ดิฉันเป็นคนที่หุ่นไม่สวย แต่ว่าพอใส่ตัวนี้แล้วเราเดินออกกำลังกายตามปกติสมัยก่อน นั่งทำงานจะนั่งเป็นวันๆ มันจะมีก้อนหนอกขึ้นตรงนี้นะคะ พอเราใส่ตัวนี้แล้วหนอกตรงนี้จะหายเลย
อือฮึ มันยุบลง
มันจะยุบลงตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เมื่อก่อนโอ้โหขึ้นมาแบบนุ่งกางเกงมันจะหิ้วขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะ
พอเราใส่เสื้อผ้ามันจะหิ้วขึ้นมา มันก็ไม่สวย ถึงเราเป็นคนไม่มีสะโพก แต่ถ้าตรงนี้ไม่ไม่หิ้ว มันก็ดูดูดูดีกว่าที่ที่มีตรงนี้
อือฮึ
ก็เลยมันก็ช่วยได้เยอะค่ะ
อืม แม่ขาเล็ก แม่ขาเล็กเพราะฉะนั้นตรงนี้มันอาจจะต้องบานแต่ว่าถ้ามันอยู่ท้องได้ก็ไม่อยากให้แนะนำลูกค้าใส่แน่นมากเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่
เพราะถ้าใส่แน่นมันจะเจ็บเอวลูกค้าหลายคนชอบเข้าใจว่าใส่ถุงน่องเนี่ยตัวเองทำงานทั้งวันหรืออะไรมันเอาไว้ใช้กับชีวิตประจำวันนั่นแหละ
ถูกต้องใช้กับชีวิตประจำวัน ต่อให้ทำงานอะไรมันก็จะไม่มี ปฏิกิริยากับร่างกายเราเพราะว่าตัวนี้มันห่อไว้
แม่ตัวเบา
ใช่
ตัวเบาวันไหนขี้เกียจมากๆก็เอาแค่ถุงเท้า
ใช่
ค่ะ
ถ้าวันไหนเออคิดว่าเอออยากดูแลทั้ง ตัวก็ใส่ให้มันครบชุด
เพราะเวลาใส่ครบชุดมันก็ไม่ได้เสียเวลามัน
ไม่เสียเวลามาก แล้วใส่นอนสบายมาก
แล้วแม่ใส่อย่างนี้ทุกวันไหม
มี ก็ถ้าเมื่อก่อนนี่นะคะ ตอนที่ร่างกายไม่แข็งแรงอ่ะใส่ทุกวันเลยค่ะ จนเพื่อนเพื่อนมานอนด้วยเพื่อนเพื่อนเขาบอกว่าเขาไปเล่าให้สามีเขาฟังว่า คุณคุณคุณรู้ไหมฉันไปนอนบ้าน กับยายแมวยายแมวกลัวฉันปั้มหรือเปล่าไม่รู้เห็นใส่เสื้อผ้าสลัด
<laughs> กลัวฉันปั้ม
กุม กุมเลย
เหรอ
นาติ๋มไปเล่าให้แฟนฟัง
อ่า
บอกไม่ใช่ เราใส่เพื่อรักษาสุขภาพ เพราะตอนนั้นร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
อืม
มีหอบหืดตอนนี้ดีขึ้นเยอะหอบหืด ได้เข้าโรงพยาบาลวิภาวดี
อืม
เพราะว่ามัน ไม่สะดวกในการ หายใจอะไรประมาณนั้น พอใส่พวกนี้แล้วเลือดเราไหลไหลเวียนได้
หมุนเวียนดี สะดวก
ได้ดี มันก็เลยทำให้เรา ไม่ไม่ต้องมาคิดเรื่อง หอบหืดอีกแล้ว ยาที่เคยพ่นยาอะไรเนี่ยก็ได้หยุดไป ทำให้เราดีขึ้น
แต่ก่อนนี่ต้องบังคับแม่ใส่
ใช่เมื่อก่อน
เดี๋ยวนี้เผลอไม่ได้นะแม่มาที่บ้าน
เดี๋ยวนี้มีแต่มาขอเรื่อยๆค่ะ
แม่มาที่บ้านเก้าสิบแปดมีกี่ตัวเอามาให้แม่ให้หมด
<laughs> เดี๋ยวนี้อย่างอื่นไม่แตะเลยค่ะ ใครเอามาให้ก็บอกว่าอย่าอย่าอย่าเอามาเอาอย่างเดียวนี่แหละค่ะ นะคะ ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ลองดูค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วท่านจะรู้ว่าใส่แล้วคุณจะไม่อยากใส่ยี่ห้ออื่นเลย นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ